เคล็ดลับในการเรียกทรัพย์รับโชคนะ เวลาที่เราเนี่ยอยากมีโชคมีลาภอะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าโชคและลาภไม่ได้มีมาบ่อยๆ จริงๆแล้วไม่ได้มีมาทุกวัน แล้วก็ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะมีได้ใช่ไหม โชคลาภเนี่ย มันจะมาแบบฟลุกๆ ที่สำคัญนะ เวลาที่จะได้เนี่ยก็ต้องรอสองสิ่ง สิ่งแรกคือจังหวะดวงได้ บางคนบอกโหรอตั้งนาน ไม่ได้สักทีหนึ่ง แล้วเผลอๆนะ ไม่ได้ตรวจดวงใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้พอจังหวะจะได้ ก็ไม่ลงมือไปเสี่ยง พอจังหวะจะเสี่ยงก็เป็นจังหวะที่ดวงไม่ได้แล้วก็เอ๊ะทำยังไงดีให้ได้ฟลุกๆบ่อยๆทุกๆวันยิ่งดี มีเคล็ดลับข้อหนึ่ง เวลาที่เรานะจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิริมงคลเท่านั้นแหละ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเดียวนะที่บูชาแล้วนะ จะทำให้เราสมหวังสมปรารถนา พลิกดวงกลับดวงได้โชคลาภคือ พระราหู พระราหูเนี่ยนะเราอาจจะบูชาเป็นกะลาตาเดียวแบบพลังสูงสุดเลยเป็นจี้ห้อยคอ แบบนี้ก็ได้ แต่มีลักษณะแผ่นยันพระราหูแบบนี้นะแผ่นยันราหูมหามนตราเนี่ย จะเป็นรูปพระราหู เป็นแผ่นยันที่ลงยันอักขระวิเศษและปลุกเสกในฤกษ์ที่ดีเอาไว้ด้านหลังโทรศัพท์แบบนี้หลายคนบอกอยากจะเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์แบบนี้ก็ได้ เรามีช่องเล็กๆในกระเป๋าสตางค์เนี่ยเอาแผ่นยันเนี่ยใส่เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์แบบนี้ เห็นไหมใส่เอาไว้จะเป็นช่องนอกช่องในแบบนี้ก็ได้หมดก็จะทำให้ดวงของการรับทรัพย์รับโชคเนี่ยได้เงินแบบเฮงๆดีๆดังนั้นแผ่นยันราหูมหามนตรานะปลุกเสกให้เรียกทรัพย์รับโชคแบบฟลุกๆมารับกันไป สามารถที่จะพกพากับตัว ใส่กระเป๋าสตางค์ใส่กระเป๋าถือได้หมดใส่ในบ้านก็เงินเข้าบ้านใส่ในรถขับรถขับราก็มีเงินทองเข้าใส่ในกระเป๋าสตางค์เงินก็เข้ากระเป๋าสตางค์ใส่ในเบอร์โทรศัพท์ใส่ในเลขโทรศัพท์ใส่เข้าไปก็จะทำให้ทั้งเลขทั้งเบอร์ของเรานะเป็นพลังที่ดึงดูดเงินทองไหลมาเทมาดีนักแล